สวัสดีค่ะเด็กๆ ระดับชั้นป .6 นะคะ วันนี้เจอกับวิชาวิทยาศาสตร์ครูเจนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูเจนจะมาให้นักเรียนดูแอนิเมชันสรุปเรื่องหินนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้ให้นักเรียนตั้งใจดูตั้งใจฟังแล้วก็ทบทวนตัวเองไปในตัวนะคะ เก็บไว้สอบนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูแอนิเมชันเรื่องหินกันเลยค่ะ
ตอน หินเล่าเรื่อง เบลล่าบันนี่กำลังสงสัยว่า หินแต่ละก้อนซึ่งมีผิวรูปทรงและสีที่แตกต่างกันนั้น มีที่มาอย่างไร เชื่อหรือไม่ว่าก้อนหินที่อยู่รอบตัวเรามีอายุนับล้านปี บางก้อนก็หลายร้อยล้านปี หรือบางก้อนก็อาจจะถึงพันล้านปี หินเป็นของแข็งที่อยู่บนโลก ประกอบด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันตามธรรมชาติ นักธรณีวิทยาแบ่งหินตามลักษณะการเกิดออกเป็น3ประเภทคือ หินอัคนีเกิดจากการเย็นตัวของหินหนืด หินตะกอนเกิดจากการสะสมตัวของตะกอน และหินแปรเกิดจากการแปรสภาพของหินชนิดต่างๆ หินทั้ง3ประเภทยังถูกแบ่งย่อยเป็นชนิดต่างๆ โดยพิจารณาจากขนาดผลึก องค์ประกอบของตะกอนหรือลักษณะการแปรสภาพ เช่น หินไนส์คือหินแปรชนิดหนึ่ง นิยมใช้เป็นวัสดุทำครกหิน เกิดจากการแปรสภาพมาจากหินแกรนิต ซึ่งก็คือหินอัคนี ใบไม้ เปลือกหอย กระดูกสัตว์ หรือแม้แต่ร่องรอยของซากดึกดำบรรพ์ก็มักพบในหิน จึงเรียกได้ว่า หินเป็นกุญแจที่จะไขประตูไปสู่อดีต เป็นวัตถุที่บันทึกเรื่องราวทำให้เราเข้าใจถึงประวัติความเป็นมา รวมไปถึงสภาพแวดล้อมของพื้นที่ในบริเวณนั้น ว่ามีวิวัฒนาการอย่างไร ถ้าเราถอดรหัสเข้าใจได้อย่างถูกต้อง ก็จะสามารถนำข้อมูลไปใช้เป็นประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาพื้นที่นั้นๆให้เหมาะสม และยังใช้ในการสำรวจทรัพยากรธรณี หรือสามารถคาดเดาภัยธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกด้วย หินเพียงก้อนเดียว แต่มีเรื่องราวซ่อนอยู่มากมายจริงๆ ตอนหินเล่าเรื่อง เบลล่าบันนี่กำลังสงสัยว่า หินแต่ละก้อนซึ่งมีผิวรูปทรงและสีที่แตกต่างกันนั้นมีที่มาอย่างไร เชื่อหรือไม่ว่าก้อนหินที่อยู่รอบตัวเรามีอายุนับล้านปี บางก้อนก็หลายร้อยล้านปี หรือบางก้อนก็อาจจะถึงพันล้านปี หินเป็นของแข็งที่อยู่บนโลกประกอบด้วยแร่ชนิดเดียวกันหรือหลายชนิดรวมตัวกันตามธรรมชาติ นักธรณีวิทยาแบ่งหินตามลักษณะการเกิดออกเป็น3ประเภทคือ หินอัคนีเกิดจากการเย็นตัวของหินหนืด หินตะกอนเกิดจากการสะสมตัวของตะกอน และหินแปรเกิดจากการแปรสภาพของหินชนิดต่างๆ หินทั้ง3ประเภทยังถูกแบ่งย่อยเป็นชนิดต่างๆ โดยพิจารณาจากขนาดผลึก องค์ประกอบของตะกอนหรือลักษณะการแปรสภาพ เช่น หินไนส์คือหินแปรชนิดหนึ่ง นิยมใช้เป็นวัสดุทำครกหิน เกิดจากการแปรสภาพมาจากหินแกรนิต ซึ่งก็คือหินอัคนี ใบไม้ เปลือกหอย กระดูกสัตว์ หรือแม้แต่ร่องรอยของซากดึกดำบรรพ์ก็มักพบในหิน จึงเรียกได้ว่า หินเป็นกุญแจที่จะไขประตูไปสู่อดีต เป็นวัตถุที่บันทึกเรื่องราวทำให้เราเข้าใจถึงประวัติความเป็นมา รวมไปถึงสภาพแวดล้อมของพื้นที่ในบริเวณนั้น ว่ามีวิวัฒนาการอย่างไร ถ้าเราถอดรหัสเข้าใจได้อย่างถูกต้อง ก็จะสามารถนำข้อมูลไปใช้เป็นประโยชน์ ในการวางแผนพัฒนาพื้นที่นั้นๆให้เหมาะสม และยังใช้ในการสำรวจทรัพยากรธรณี หรือสามารถคาดเดาภัยธรรมชาติ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกด้วย หินเพียงก้อนเดียว แต่มีเรื่องราวซ่อนอยู่มากมายจริงๆ